อยากได้ค่าขนมก็ต้องทำให้มันเนียนหน่อย
นี่ครับ <coughs> ต่อไปก็อันนี้ใช่ไหมพ่อ นี่ครับ โห ดีนะเนี่ย แค่ทำอย่างนี้เราก็มองไม่เห็นแล้วน่ะ นึกว่า
เก้า อันนี้พิเศษหน่อย สูง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้พิเศษหน่อย สูง 10 11